มาเชียงคานต้องกินก๋วยจั๊บญวน นี่คล้ายๆสุกี้โบราณเนาะเข้มข้นเผ็ดนิดๆมีเครื่องในต่างๆอันนี้ใกล้หมดหรือยังเจ้านี่ ใกล้แล้ว มาแล้ว
ได้แล้วข้าวปุ้นน้ำแจ่วสูตรโบราณเลยชมวิวแม่น้ำโขงนะครับ
เชียงคาน
สวัสดีเชียงคานนะครับก็ยามสายในวันนี้จะหาของกินกันอีกแล้วของกินท้องถิ่นนะครับทักทายคนนี้สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าสวัสดีที่เชียงคานจังหวัดเลยเจ้าวันนี้จะพาไปกินร้านเด็ดร้านที่มีที่เดียวหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้เนาะพี่เบียร์
ครับ โอ้
ร้านจุ่มนัวจุ่มนัวนี่จะเป็นจิ้มจุ่มหรืออะไรกันก็ลองไปดูก่อนเนาะไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนเจ้า
ครับ มาต่างจังหวัดก็ต้องมากินอาหารท้องถิ่น
ท้องถิ่น
นะครับ
เจ้า
ก็อาหารตามสั่งเอาไว้ก่อนนะ
ไว้ก่อนข้าวราดแกงเอาไว้ก่อน
<laughs> ครับ
มาท้องถิ่นก็ต้องกินมาแถวนี้ก็ต้องกินจุ่มนัวข้าวปุ้นนะเจ้า ตำดงแดงอะไรประมาณเนี้ยเจ้าแล้วก็
ว้าว
เป็นแนวอะไรอย่างก็ ข้าวเปียกเส้น
ครับแล้วก็มาตาม GPS นะครับนี่จุ่มนัวยายพัดนะครับ
จุ่มนัวมาเลยเนาะ
โอ้ มีอะไรบ้างเอ่ยตามคุณนึกยังไหมครับ
ข้าวเปียกก็มีขอ้งหวานก็มี
โอ นี่
อันนี้ข้าวเปียกเส้น
ข้าวเปียกเส้น ครับของหวานก็มีแล้วกล้วยบดชีก็น่ากินนะ
ขนมเส้นน้ำยาเนาะ
ครับ
อ๋อนี่ที่สำคัญต้องกินจุ่มนัว
หนึ่งกะทิใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
ข้างในไปสั่งก่อนจุ่ม
บรรยากาศภายในร้านนะครับนั่งตรงไหนดีข้างนอกนี้ได้ไหม
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
ครับ
นี่เมนู
จุ่มนัวธรรมดา40พิเศษ50ก๋วยจั๊บก็น่ากินนะ
เอาได้สุดก๋วยจั๊บได้
ครับ นี่ เมนูตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเลาะกินอาหารท้องถิ่นกันเรื่อยๆนะในวันนี้
กำลัง จุ่มนัว มาเที่ยวลอกกินมาวันนี้เนาะทั้งวัน
ครับ ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ กินเส้นนะครับ
ของตัวนั้นใช่ไหม
ต้มส้ม ก๋วยจั๊บยวน
ร้อนๆมาเชียงคานต้องกินก๋วยจั๊บญวน กับจุ่มนัวนี
ครับ โอ้จุ่มนัวจะเป็นแบบนี้นะครับ
่คล้ายๆสุกี้โบราณเนาะแต่เส้นเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว โรยหน้าหอมกระเทียม แคบหมู นี่ไปที่ คล้ายๆเย็นตาโฟคล้ายๆสุกี้แห้ง
ครับ
เคยกินก็ใครเคยกินยกมือขึ้น
ลองดู
สั่งเป็นเส้นเล็กมานี่
ครับ
อร่อยเหมือนเดิม เข้มข้นเผ็ดนิดๆน้ำ สีชมพูนี่กลมกล่อมมาก กินกับหมู อร่อย วันนี้ต้องลอง รสชาติแบบต้องปรุงเลยเผ็ดนิดๆเผ็ดหวานนิดๆครบรส น้ำซอสอร่อยมาก
ครับ
ติดใจเลย เข้ากัน อย่าหนืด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  นัวนัวหนืดหนืด อร่อย นุ่มๆเส้นใหญ่ อร่อยมากเลยนะ
ครับ
ได้ค่ะ อร่อยเนาะ นี่กินเส้นหมดแล้วเหลือแต่ผักกับหมู ข้าวเปียกก็ไม่ต้องปรุง น้ำ ได้หรอข้าวเปียกยามเช้าเนาะ
อร่อยมากครับ
กินยามเช้านี่ต้องกินข้าวเปียกเส้น เย็นๆเลยรสชอบ
มื้ออิ่มทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
อร่อยอิ่ม 110 บาท
โอ้
ก็อิ่มได้
ครับ
ไปต่อ
ไปต่อนะ
ต่อเที่ยวต่อ
อ่ะเลยมาอีกร้านหนึ่งครับ
สถานีที่2เจ้าข้าวปุ้นป้าบัวหวาน
ปักหมุดถึง
มาที่นี่ต้องกินข้าวปุ้นฮ้อนสูตรโบราณนะคะหากินยากเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ ครับ
ป้าบัวหวานเราเคยมาหรือเปล่า ข้าวปุ้นน้ำแจ่วเนาะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ป้าบัวหวานคนเดิม
โอ้โห
จ้ะ
นี่ข้าวปุ้นน้ำแจ่ว
ครับโอ้กินมาแล้วครับ
ลูกค้าเริ่มมาแล้วนะตอนเที่ยง
อือหือ
ขายดีขายดีนะคะป้าบัวหวาน
จ้า จ้า
เมนูไหนที่ป้าสั่งคะสั่งตลอด
เป็น ข้าวปุ้นน้ำแจ่วค่ะ
ข้าวปุ้นน้ำแจ่ว
ข้าวปุ้นน้ำแจ่วตามคิวนะข้าวปุ้นคือขนมจีนเนาะนี่มาดู
ครับ
ขนมเส้นบ้านเฮา ที่นี่เพื่อนห้องข้าวปุ้นเนาะก็มีเครื่องในต่างๆอันนี้ใกล้หมดหรือยังเจ้านี่
ใช่ค่ะ
ใกล้แล้วน้ำซุปนัวๆเลย นี่ลูกเชียงใหม่มากินนี่เลยเนอะป้าบัวหวาน
โอ้ ค่ะ
แหม สั่งใส่ถุงกลับบ้านแบบเกาเหลาก็มีนะคะ
เกาเหลาต้มเลือดหมูมีหมดเกาเหลาน้ำแจ่วเกาเหลาเลือดหมู
เจ้า นะเดี๋ยวเราไปสั่งนั่งกินกันเจ้าใส่ข้าวปุ้นใส่ผักชี
นะ
ถั่วง ถ้วยใหญ่
เดี๋ยวเรา
ถ้วยใหญ่ๆนี่ขายถ้วยเท่าไหร่คะ
50 บาทค่ะ
50 บาท50 บาทถ้วยใหญ่ๆกินอันเดียว ไส้ เปิดกี่โมงคะเมื่อวัน
เอาก่อนไป 7:30ถึงเที่ยงหรือบ่ายโมง
โอ้หมดไวเนาะ
จ้า
10:30 อ๋อ 7:30ถึงบ่ายโมง
7:30
ต้องรีบมาเนาะตอนนี้เที่ยงกว่าละ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ
จะหมดแล้ว อ่า
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวคนนี้เด้อ คนชอบไส้เอาไส้ใส่ให้
ขอบคุณค่ะแถมด้วย <laughs> มาแล้ว
นะได้แล้วข้าวปุ้นน้ำแจ่วสูตรโบราณเลย
โอ้
อันนี้เป็นเน้นไส้เลยเนาะ
นี่ไส้ให้ Beerทริปเลย
ครับอะไรเอ่ยอ๋อเครื่องเคียงพริก
อ๋อเครื่องเคียงพริกสด
ผสมเพิ่มความแซ่บ
เพิ่มความแซ่บให้กับชีวิต
ครับ
นี่มะนาวก็ได้หอมมะนาว
มีมะนาวด้วย
แต่กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วน้ำซุปให้จะนัวข้าวปุ้นคือขนมเส้น
ครับ
ปกติเรากินก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
ครับ
เครื่องในเนาะอันนี้เป็นข้าวปุ้นเลย ชิมน้ำซุปแบบไม่ปรุง อร่อยน้ำแจ่ว หอมๆ เค็มนิดๆกลมๆบีบมะนาวใส่หน่อยเนาะแล้วแต่ชอบใครมากน้ำตาลก็ใส่หน่อย เขาใส่พริกสดนะคะ พอละ <laughs> ช่วงนี้ท้องไส้ไม่ค่อยดี ฉบับเราคนเหนือ ใส่น้ำตาลนิดนึง จบ เครื่องในเป็นน่ากินขนาดค่ะใกล้หมดแล้วนะ ต้องมาประมาณก่อนบ่ายโมง แซ่บหลาย ตับนุ่มๆหมูนุ่มๆมามีกลิ่นคาวเลย อร่อยมาก เรามากินกาแฟ
เชียงคานริเวอร์เมลเทนรีสอร์ท
เป็นรีสอร์ทเป็นร้านอาหารร้านกาแฟ
อ๋อ
แต่เราจะมากินคาเฟอีนเพิ่มคาเฟอีน
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน
ง่วงเหลือเกินเนาะ
ครับ
หมายเลข 2195
คาเฟ่อยู่ด้านหลัง
ร้านไทยเชียงคาน
อันนี้เป็นร้านขายของที่ระลึก
ครับ
ที่พวงกุญแจนี่ ขนม กล้วยนี่ก็
กล้วยทอด 10 บาท
นี่
พวงกุญแจผีตาโขน2 อัน 100
อันนี้เป็น พวงกุญแจ
ครับ
มีตะขน ของโบราณ รถโบราณนะพี่เบียร์
โอ้
บรรยากาศย้อนยุค
สวยนะเนี่ย
คาเฟ่เชียงคานมีหลายที่นะคะมีหลายรูปแบบอยู่โซนถนนคนเดินก็เยอะเนาะริมน้ำโขงก็เยอะแต่เรา
ครับ
เลือกมาที่นี่เข้ามาครั้งแรก ค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เดินไปถ่ายรูป
อยากได้รถคันเขียวนี่มากอะ
หลาย
ซ้ายมือเนี่ย
ๆไหน เนี่ยก็ได้กันนี่นี่
เฮ้ยอยากได้รถถีบ
จักรยาน
Beerทริปอยากได้รถคันเขียวนะโอ้โหแนวมาก
ถ่ายรูปได้ทุกจุดอันที่พัก
ชอบมากครับคันนี้โอ้โห
มาดูของเก่าเนี่ยพี่
ครับ
ของเก่าจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย
โอ้
ถ่ายตรงนี้เลยค่ะ
ครับ
กุ๊บ ทำมาเป็นโคมไฟ
ดู โทรศัพท์โบราณ
ไหน
นี่
อ๋อ <laughs> นี่อะไรกันนี่
โอ้
เดี๋ยว
นี่แหละ
นี่กะฮัลโหลฮัลโหลอ่ะ
ครับ ใช่
หรืออี
อันนี้เป็นไมค์แล้วก็หูฟังแนบตรงนี้
เอากะ อ๋อ ฮัลโหล
ใช่ใช่ใช่แบบนี้ครับ โอ้ สุดยอดอันเนี้ย
สุดยอดเนาะ
นี่แหละ ของที่อนุรักษ์ไว้นะครับ
นี่เป็น barber ช่างตัดผมค่ะ
ครับ
จิบกาแฟ โอ้คนทำมาให้เราเลยเนอะ
โอ้ย้อนยุ คสู่อดีต ครับ
จิบชารอคนตัดผมไป
ครับ นี่ ดูโปสเตอร์ แผลเก่า โอ้โห
<laughs> อันนี้บัตตันเนอะตันก่อนเดี๋ยว
ครับ นี่น่าจะไม่ทันเกิดพวกนี้
ตันเกิด
<laughs> ไม่แน่ใจนะ
ยังว่ามีทีวี
ครับ
ที่บ้านเครื่องเสียง
ดูพัดลม เครื่องเสียงใช่ไหมเนี่ยลำโพงเลยเนี่ย หรือว่าเครื่องดนตรีไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
อาจจะเป็นเครื่องดนตรีก็ได้เนี่ยครับ
ที่สำคัญเราไปสั่งกาแฟตรงไหน
ป่ะร่างกายต้องการคาเฟอีน
กาแฟน่าจะติดริมโขงเลย
ครับ ไม่ยังไปเซลฟี่กับรถหน่อยไหม
นี่รถ สีเขียว
ครับโอ้โหแนวมาก
ข้างหน้า
อยากได้สักคันเนาะออกทริป <laughs> โอ้โห ชอบ โอ้รถคันสีชมพูนี่ก็สวยนะเนี่ย คลาสสิกมากเลยอะอยากได้ไหมคุณเอี้ยง
รถ กระ
ฮะสักคันไหม รอถูกหวยกันเนาะ
ผ่อนคันนี้ให้หมดก่อน
<laughs> นี่ชอบมากเลยครับเนี่ย
นี่
โอ้
แนว
ชอบครับ
วินเทจวินเทจเอาไว้ห้องวินเทจเหรอ
ครับเนี่ยอยากได้แบบนี้ได้ไหม
นี่นะคะ
<laughs> สักคันได้ไหม <laughs> สวยครับชอบ
เอาเลย ตั้งเรือกินเลยใจก็ซื้อเลยค่ะ
นี่โอ้โห
Welcome to cafe
นี่ได้คันนี้มาออกทริปเนาะ
เจอน้ำโขงแล้ว
อ่ะเจอแม่น้ำโขงละ
ก็ว่ามันค่ำมืดดึกดื่นนะไม่ได้ชมน้ำโขงวันนี้ก็มาชมน้ำโขง
โดดลงสระเลยไหม
เต็ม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 
อากาศวันนี้โอ้โห
นี่โซนของเขา
ครับ สั่งกาแฟกินกันชมวิวแม่น้ำโขงนะครับ
นี่ชมก่อนจ้ะ
ติดกับสปป.ลาว
เราไปชมสถานที่แล้วมาสั่งกาแฟเนาะไปเนาะ
ครับ
ว้า
โอ้ชอบเกาะกลางนู่นมากเลยอะ
ว
แพ
แพป่า
เอาปลาใช่ไหม
คนหาปลาพักยก
มีเรือด้วย
อยู่ตรงนั้น
มีแคมปิ้งด้วยตรงนี้
ถ่ายรูป
ฮะ
ถ่ายรูป
น่าจะแคมป์ได้จริงหรือเปล่า
ไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปเหรออ๋อโอเค <laughs> นึกว่าแคมป์ได้จริงๆนะชอบครับ
งามเนาะ
นี่แล้วก็มีแพอยู่ตรงกลาง
จุดเซลฟี่ นี่ก็จุดเซลฟี่
หาปลาช่วงนี้น้ำโขงก็จะแห้งนะครับแต่ว่าใสนะครับ น้ำเป็นสีเขียว
ใส่เป็นสีเขียวเลย
ครับ
ช่วงหน้าไก่อะเนาะช่วงเนี้ย ไก่
อยากล่องเรือเหมือนกันนะครับ
ปลูกกะหล่ำ
เลาะกินเลาะเที่ยวกับครัวคุณนกเอี้ยงไป เลาะกินเที่ยวกับครัวคุณนกเอี้ยง
จุดเซลฟี่ของวัยรุ่นอย่างเรา
ครับมี
นี้เป็นเหมือน
ปลูกกะหล่ำ
อันนี้กินได้จริงนะเนี่ยปลูกจริงจัง
ครับ
<laughs> ริมน้ำโขง
นี่ ออกหัวละ
กะหล่ำปี กะหล่ำปีอันนี้ก็จะเป็นซุ้มสำหรับสาวๆชอบถ่ายรูปแนวคาเฟ่
เอาไว้เซลฟี่เนาะสวยๆ
ว้ายนก ก็จะถ่ายประมาณนี้นะคะมีที่ก็ไปอยู่มุมนู่นบนนู่นถ่ายลงมาค่ะ
ครับ ครับ อ่ะ เอาใจคุณเอี้ยงหน่อย <laughs> จัดไปนี่
เนี่ย
โอ้โหได้
สะพานรักสายสิญจน์
สะพานไม้ไผ่ พร้อมกับปลูกดอกสวยๆริมแม่น้ำโขง
ว้าวถอยอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ มีเต็นท์แคมปิ้งแต่ว่าน่าจะให้เป็นจุดเซลฟี่ถ่ายรูปนะครับ
ถ่ายรูป
แล้วก็เจอรถสวยๆแล้วข้างหน้านู่น <laughs> พี่ทิพย์ชอบรถเหลือเกิน
กระโดดน้ำกันเถอะ
ครับ
จุดงาม
ว้าว
ว้าวเสียวเสียวเหมือนกันนะเนี่ยมันสูง
ครับ
ถึงแล้วน้ำโขงเชียงคาน
ถึงเชียงคานแล้วนะครับเนี่ยวิวสวยๆ
สปป.ลาวฝั่งนู้นสบายดี
ครับ
ช่วงนี้เปิ้นฮื้อไปแอวฝั่งลาวแล้วนะคะเดี๋ยวไปสั่งกาแฟก่อน
อ๋อมีกาแฟมีอาหารด้วยนะครับ
กาแฟก่อน
ครับข้าวปูก็ได้
คาปูเย็น
แก้วกลับนะคะ แล้วก็คาปูชิโน่เย็นหวานปกตินะคะ
หาข้าวกินก่อนค่อยทำ ก็ไปรอในซี ก็เร็วทุกอย่าง ทีนี้มันก็
อ่ะลองชิมกาแฟ
อืม กาแฟอร่อยกินง่าย
ครับ
บะขมมาก กับวิวสวยๆยามบ่ายเลยเนาะแก้ง่วง เราจะไปเที่ยวต่อนะคะ
ใช่แล้ว ครับ
หาซื้อของฝาก